มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา 3 ปีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง3-4
ค่ะ
ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่
มันรู้
3 ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ลูกค้านะคะ มีปัญหาปวดข้อปวดเข่า แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า ที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อ ก็คือ
ประมาณ2 เดือน
เมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้ว แต่ว่าไม่เห็นผล
คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออกก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับซองแรก ครับหาย แน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100% นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วย แนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย
ค่ะ